สวัสดีครับเพื่อนๆผม NUSRA วันนี้เราอยู่กับรายการ Game Story กันเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆอาจจะไม่เชื่อนะครับ แต่ว่ามีบางเกมที่โดนแบนในประเทศไทยด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดู ห้า เกมที่เคยถูกแบนในประเทศไทย บางเกมนะครับโดนแบนเพราะความรุนแรง บางเกมเพราะการเมือง และบางเกมโดนเพราะศาสนา จะมีเกมไหนบ้าง เราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับก่อนที่จะไปเริ่มการผมฝากเพื่อนๆกด Like กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ เริ่มกันที่เกมแรกกับเกม จี ที เอ สี่ ถ้าพูดถึงเกม Open World ที่ให้ความรู้สึกอิสระสูงสุดในการใช้ชีวิตในโลกอาชญากรรม ทุกคนคงจะนึกถึงเกมไหนไปไม่ได้นอกจาก Grand Theft Auto หรือที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อ จี ที เอ เกมนี้โด่งดังไปทั่วโลกนะครับ ด้วยกราฟิกที่สมจริง เนื้อเรื่องที่เข้มข้นและความอิสระในการทำ activity ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปล้นรถ ยิงคน และก่อความวุ่นวาย ในเมืองจำลองอย่างเต็มที่ แต่ความโด่งดังนี้เองนะครับ ที่นำมาซึ่งโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ในประเทศไทย ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ สังคมไทยเนี่ยสั่นสะเทือนจากข่าวอาชญากรรมสะเทือนขวัญ เมื่อมีเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งนะครับ ก่อเหตุฆาตกรรมชิงทรัพย์ โชเฟอร์แท็กซี่ ซึ่งผู้ก่อเหตุนะครับ ได้อ้างว่าเลียนแบบมาจากเกม จี ที เอ
นักเรียนชั้นม หก ก่อเหตุฆ่าแท็กซี่อย่างเหี้ยมโหดนะคะ แต่ที่น่าตกใจคือเด็กคนนี้ยอมรับว่าเลียนแบบพฤติกรรมมาจากตัวละครในเกมค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเหตุการณ์เนี้ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับเกมเลยนะครับ เพียงชั่วข้ามคืนนะครับ ชื่อของ จี ที เอ เนี่ยก็เปลี่ยนจากเกมยอดนิยมกลายเป็นสัญลักษณ์ของความรุนแรงในประเทศไทย ที่ถูกสื่อมวลชนและผู้ปกครองโจมตีอย่างหนักเลยนะครับ ถึงแม้ว่าผู้เชี่ยวชาญนะครับจะมาแย้งว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นปัจจัยส่วนบุคคลนะครับ ไม่ใช่แค่ตัวเกม แต่ก็ไม่ทันแล้วนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ การโทษเกมอ่ะมันง่ายกว่าเสมอเกมที่สองกับเกม Tropico ห้า เมื่อผู้นำเผด็จการกลายเป็นภัยต่อความมั่นคง ต่อจากความรุนแรงในโลกอาชญากรรมนะครับ เรามาต่อกันกับเกม Tropico ห้า ตัวเกมนะครับไม่ได้มีฉากยิงกันกลางถนนเหมือน จี ที เอ ไม่ได้ส่งเสริมให้คนไปขโมยของหรือโจรกรรมรถยนต์ แต่ตัวเกมนะครับกลับถูกตัดสินว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติในช่วงนั้น ตัวเกมนี้นะครับเป็นเกมแนวสร้างเมืองและบริหารจัดการเมืองที่ผู้เล่นนะครับจะได้สวมบทบาทเป็นผู้นำสูงสุดของเกาะหนึ่งที่มีชื่อว่า Tropico ความสนุกของเกมนะครับคือการที่ผู้เล่นเนี่ยได้มีอิสระในการปกครองประเทศนะครับ ผู้เล่นจะสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นผู้นำที่มีแต่คนรัก มีการเลือกตั้งที่เป็นธรรม หรือจะเป็นผู้นำเผด็จการที่ใช้กองกำลังปราบปรามคู่แข่ง และด้วยตัวเกมนะครับถูกวางจำหน่ายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งมันตรงกับที่ประเทศไทยนะครับได้ถูกรัฐประหาร
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน
และเมื่อตัวเกมนะครับถูกเปิดตัวว่าจะวางจำหน่าย แน่นอนครับมันต้องโดนแบนแทบจะทันที โดยให้เหตุผลว่าตัวเกมนะครับมีเนื้อหาบางส่วนที่อาจจะกระทบต่อความสงบเรียบร้อยของประเทศ แต่ว่าต่อมานะครับในเกม Tropico ภาค หก เนี่ยที่ออกวางจำหน่ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย ก็สามารถวางจำหน่ายได้ตามปกติ เราไปต่อกันกับเกมที่สาม กับเกม Fight of God Fight of God นะครับเป็นเกมแนวต่อสู้ที่จะให้เราควบคุมศาสดาของศาสนาต่างๆมาสู้กัน ถ้าเป็นคนทั่วไปแบบเรานะครับเห็นแบบนี้ก็คงจะอดขำกันไม่ได้นะครับแต่ที่นี่คือประเทศสารขันนะครับ สำนักพุทธของไทยเรานะครับไม่ขำด้วยนะครับและสุดท้ายนะครับตัวเกมก็โดนแบนไปด้วยสาเหตุที่ว่าการดูหมิ่นศาสนานะครับ เพราะว่าประเด็นหลักที่ทางสำนักพุทธยกมาเลยก็คือตัวเกมนะครับมีพระพุทธเจ้าเป็นตัวละครอยู่ในนั้นด้วย และการที่นำพระพุทธเจ้ามาต่อสู้เพื่อความบันเทิงและแสวงหาผลกำไรเนี่ย มันขัดต่อความรู้สึกและหลักปฏิบัติของศาสนานะครับตรงนี้เนี่ยมาร์กตัวหนาๆไว้เลย ผลที่ตามมานะครับคือสำนักพุทธเนี่ยได้ร่วมมือกับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ เอ็ม ดี อี เอส เพื่อสั่งระงับการขายและเผยแพร่ตัวเกมนะครับ ซึ่งถ้ามองจากข่าวทุกวันนี้นะครับ ผมว่ามันขัดต่อความรู้สึกและหลักปฏิบัติของศาสนา มากกว่าการที่เราเอาพระพุทธเจ้ามาประลองศึกชิงเจ้ายุทธภพกับพระเยซูซะอีก เรามาต่อกันกับเกมที่สี่ Persona ห้า Tactica Persona ห้า Tactica นะครับเป็นภาค spin-off ที่มาจากเกม Persona ห้า นะครับซึ่งในเกมเนี่ยไม่มีเนื้อหาส่วนไหนเลยที่พูดถึงประเทศไทย แต่อยู่ๆนะครับตัวเกมก็ไม่ถูกวางขายในไทยทำให้หลายๆคนเนี่ยสงสัยว่าทำไมเกมเนี้ยถึงไม่วางขาย ถึงขั้นนะครับมีคนไปถามเซกาที่เป็นผู้จัดจำหน่ายตัวเกม แต่ทางเซกานะครับก็ไม่ได้มี action อะไรตอบกลับมาซึ่งจากการคาดการณ์ของหลายๆคนเนี่ย คิดว่าสาเหตุหลักน่าจะมาจากตัวละครบอสหลักของเกมนะครับคือมันจะมีบอสตัวหนึ่งนะครับที่หน้าตาคล้ายกับพระพุทธรูปซึ่งแน่นอนนะครับว่าการทำแบบเนี้ยคือการนำเสนอตัวละครที่มีลักษณะคล้ายกับการล้อเลียนลักษณะของพระพุทธเจ้านะครับด้วยประเด็นตรงนี้นะครับอาจส่งผลให้ผู้จัดจำหน่ายอย่างเซกาเนี่ยตัดสินใจไม่วางจำหน่ายเกมผ่านช่องทางใดๆในประเทศไทยเลยนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งทางศาสนาและอาจถูกร้องเรียนหรืออาจจะถูกดำเนินคดีทางกฎหมายได้นะครับ และตัวเกมนะครับอาจจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีให้กับทางผู้จัดจำหน่ายได้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปครับทุกวันนี้แทบไม่มีใครสนใจตรงจุดนั้นแล้วนะครับ มาต่อกันกับเกมสุดท้ายกับเกม Manhunt สอง และแล้วนะครับก็มาถึงเกมสุดท้ายของ list เราแล้วนะครับนี่คือเกมที่อาจเป็นสุดยอดของเกมที่ถูกแบนด้วยเหตุผลทางด้านความรุนแรงนะครับเพราะมันเป็นเกมเดียวนะครับที่ถูกคณะกรรมการจัดเรตติ้งทั้งในสหรัฐและอังกฤษปฏิเสธที่จะให้เรตติ้งนะครับเพราะพวกเขามองว่าตัวเกมเนี่ย มันอันตรายเกินกว่าจะขายได้ ในเกมนี้นะครับผู้เล่นอย่างเราเนี่ยจะสวมบทบาทเป็นผู้ป่วยทางจิต ที่หลบหนีออกมาจากสถานบำบัดเนื้อหาหลักๆคือการสะกดรอยและสังหารเหยื่อด้วยวิธีที่โหดที่สุด แม้ตัวเกมนะครับไม่ได้ถูกประกาศแบนอย่างเป็นทางการนะครับแต่ข้อมูลจากสื่อเกมไทยนะครับก็ระบุไว้อย่างชัดเจนว่า Manhunt ทั้งสองภาคเนี่ย ถูกแบนในหลายประเทศเพราะว่าเหตุผลด้านความรุนแรงนะครับทำให้เกมเนี้ย ไม่ถูกนำมาวางจำหน่ายในไทยทุกช่องทางนะครับ และนี่คือ ห้า เกมที่เคยถูกแบนในประเทศไทย บางเกมนะครับถูกแบนเพราะความเข้าใจผิด บางเกมนะครับเพราะประเด็นละเอียดอ่อนทางสังคม แต่ไม่ว่ายังไงเกมก็คือสื่อบันเทิง ที่สร้างขึ้นเพื่อให้เรารู้สึกสนุก และได้เรียนรู้อะไรบางอย่างเสมอนะครับ ขอแค่เราเล่นอย่างมีสติ แค่นี้นะครับเกมก็ไม่ใช่ผู้ร้ายอีกต่อไปแล้ว สุดท้ายแล้วนะครับ ไม่ว่าเกมจะโดนแบนด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม สิ่งที่น่ากลัวนะครับ มันไม่ใช่เกมที่รุนแรง แต่มันคือคนที่ไม่รู้จักแยกแยะระหว่างเกมกับโลกความเป็นจริงนะครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการ GAME Story เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆกับ Game Story อี พี นี้ ถ้าเพื่อนๆชอบผมฝากกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับ Game Story อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไร ฝากเพื่อนๆติดตามกันไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ